ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ถึงสุข ไปเรื่อยๆนะครับ ขอให้ค่อยๆกำหนดไปเรื่อยๆนะครับใช้เวลาห้านาทีนะครับที่เรียบร้อยนะครับ ขอเชิญทุกท่านนะครับคลายออกจากสมาธิ
ถ้าท่านไม่เชื่อ วันหนึ่งทำไมเรามีความสุข เลยขอที่พระครูครับนายอำเภอประจำนะครับ ที่ขอโทษที่ตำรวจก็สบาย มันอยู่กันไม่ค่อยมีเรื่องมีราวมันจะมีแต่ความ สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาทเป็นค่าน้ำค่าไฟสนับสนุนกับให้กับทางหลวงพ่อทางวัดวังพลับใต้ แต่คนที่ไม่ได้ไปอาจจะเป็นเพื่อนซี้กัน หรือเป็นญาติพี่น้องกันกับพ่อสามีภรรยาให้น้ำใจไมตรีซึ่งกันและกัน ท่านว่ามันจะทะเลาะกันไหม?